ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั้งไทยและก็พม่า โดยเฉพาะ ตึก สตง. ที่ถล่มลงมา เป็นเหตุให้ยังมี คนที่ติดอยู่ในซากตึกนั้นคือยังหาไม่พบ และก็ยังไม่รู้ว่า จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ทางเจ้าหน้าที่ของไทยก็พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะช่วยชีวิตพวกเขา อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ นะครับ มันก็มีพวกที่เกิดมาแล้วกินของเน่าเสียเป็น โซเชียลของเขมรน่ะ คือมันมาโพสต์ซ้ำเติมว่านี่เป็นผลกรรมจากการที่ไทยเนี่ยไปขโมยของของมันมา แล้วก็ คล้ายๆว่าสาปแช่งไทยว่าให้คนไทยตายเยอะๆอะไรประมาณนี้ คือผมไม่ได้มโนสิ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมานะครับ คือ มันมีคนเขมรมาโพสต์แบบนี้จริงๆ ซึ่งตอนแรกมันก็โพสต์เย้ยหยันโน่นนี่นั่น แต่พอมันรู้ว่ามีคนเขมรติดอยู่ข้างในแล้วก็เสียชีวิตนี่ มันลบโพสต์ไปเลย มันหลายคนนะ คือไอ้เหตุการณ์แบบนี้นะ ไม่มีใครอยากให้เกิด มันไม่มีใครอยากให้เกิดเลย ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้อง ให้กำลังใจกัน ให้ความเห็นใจ แสดงความเห็นใจ แสดงความสงสารต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ใช่ว่ามาเยาะเย้ยอะไรขนาดนี้นะ มันจะอะไรกันนักกันหนา บอกว่าเกลียดคนไทย เกลียดคนไทย ไม่ชอบคนไทย ก็เสือกเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกอะ ผมหมายถึงคนเขมรบางคนนะ ผมไม่ได้เหมารวมทั้งหมด มันต้องเป็นคนแบบไหนอะที่มาโพสต์แบบนี้ ที่มาทำแบบนี้ มันโพสต์แบบไหน มันมีความคิดอะไร มันมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า กับการที่มันมาโพสต์แบบนี้ ความสูญเสียไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน ไม่ว่าจะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นพม่า ไม่ว่าจะเป็นลาว ไม่ว่าจะเป็นเขมร ไม่ว่าจะเป็นอินโด ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม มันไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสีย แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว ธรรมชาติได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา คือไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ไม่มีใครล่วงรู้ได้ แต่พวกคนเหล่านี้มันยังมาเยาะเย้ยโน่นนี่นั่น ถ้าลองเป็นอยู่ที่ประเทศมันดูสิ เราคนไทยก็แสดงความเป็นห่วงนะ และถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศของมันจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่ามันต้องมาขอความช่วยเหลือจากเราแน่นอน ผมเชื่อว่ามันต้องมาขอความ ช่วยเหลือจากเราแน่นอน ถ้ามันเกิดในประเทศของมัน แต่ผมก็ไม่อยากให้เกิดในประเทศของใครนะ ผมไม่อยากให้เกิดประเทศของใคร คือเรื่องแบบนี้ผมไม่อยากให้เกิดเลยในโลกใบนี้นะเรื่องแบบนี้เนี่ย แต่เมื่อเกิดมาแล้วเราก็ต้องยอมรับให้กำลังใจกัน ไม่ใช่มาพูด ไม่ใช่มาโพสต์แบบนี้เยาะเย้ยถากถางแบบนี้ มันเกินนะมันเกินยิ่งกว่าเกินอ่ะ คนดีๆมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเขาไม่พูดกันหรอกเขาไม่โพสต์กันหรอก คือพวกนี้มันเกิดมาแล้วมันกินของเน่าเสียกินอุจจาระมันถึงมาโพสต์ได้มันถึงมาพูดได้แบบนี้เนี่ย คือบอกว่าต้องเลวบัดซบละขอโทษนะครับใช้คำหยาบคือมันเลวบัดซบจริงๆอ่ะถึงกล้าโพสต์แบบนี้ถึงกล้าทำแบบนี้เนี่ย <sighs> ผมก็อเนกใจกับคนจำพวกนี้ ผมเบื่อหน่ายเลยที่ต้องมาเจอกับโพสต์บ้าๆบอๆแบบนี้ในโซเชียลนี่ มันไร้สามัญสำนึกอ่ะ แย่มากครับแย่จริงๆเลย ผมอยากให้พ้นกรรมที่มันโพสต์แบบนี้นะให้กับคน บางคนที่โพสต์แบบนี้นะคือผมไม่ได้เหมารวมคนเขมรนะอยากให้พ้นกรรมนี่มันย้อนกลับไปคนที่โพสต์คนที่วิจารณ์คนที่เยาะเย้ยคนที่สมน้ำหน้าคนอื่น ที่อยู่ใน แบบว่าเดือดร้อนทุกข์หนักแสนสาหัสเนี่ย ไอ้คนโพสต์แบบนี้เนี่ยมันต้องโดนแบบผลกรรม มันต้องโดนผลกรรมย้อนกลับไปบ้างแหละอยากให้มันเป็นอย่างแบบนั้นจริงๆอ่ะ โอ้โห คิดได้ไงโพสต์ได้ไงแทนที่จะให้กำลังใจกัน